กระแสวันนี้นะครับเป็นเรื่องของเดอะปลานะฮะตอนนี้งานเข้านะครับเพราะว่ามีเพจเนี่ยนะฮะจับผิดนะครับ
แค่พฤติกรรมของหลวงปู่เนี่ยมันจะเป็นพระอรหันต์ได้ไงตามที่ลูกศิษย์เขาอ้าง ใช่ไหมคือแค่ศีลเนี่ยยังไม่ได้และที่สำคัญอ้างว่าตัวเองเป็นอัลไซเมอร์บ้าบอคอแตกอะไรผมว่ามันไม่ใช่อัลไซเมอร์บางเวลาหรือเปล่ามันปล่อยไว้ได้ยังไงเราไม่เคยไปใส่ฟาร์มใส่ร้ายเขา ก็คือเหตุการณ์จริงหลักฐานมันชัดเจนแล้วผมจะมาทำร้ายพุทธศาสนาได้ไงฮะเพราะผมนับถือพุทธแต่ผมไม่ศรัทธาคนที่บวชเพื่อเป็นอาชีพของตัวเองคนที่เอาศาสนามาหากินเรารับไม่ได้
เรื่องของหลวงปู่เป็นอัลไซเมอร์รวมไปถึงที่จับนมนั้นเขาบอกว่าอะไรนะครับรักษาโรค นี่แหละครับผมท่านผู้ชมครับ ยาวละฮะเพราะว่าหลายๆอย่างก็ต้องตรวจสอบกันนะครับ
โรคอะไรอ่ะกัน
โรคมะเร็งเต้านมไงจับนมแล้วหาย
โรคลมชัก
ทำไมเขาชักอย่างนั้นเลย
ลมชัก
แล้วมันชักว่าวเหรอพี่
มือจับใครเนี่ย หายจากโรค อ้างว่าหลวงปู่เส จับและหาย รู้สึกไงผมด้วย นั่นก็คือวิญญาณ พอมือออกปั๊บมันก็จะหาย หายไหม เขาก็ทำให้เราปวดไม่รู้จักเลยให้สังเกตที่ปลายเท้าอย่างเดียว รู้สึกยัง อ้าวลูกออกก็จะหายชาครับ หายไหมเอาแตะนิดเดียวแตะนิดเดียวก็ได้แตะนิดเดียวโอเคให้สังเกตที่ปลายเท้า รู้สึกยัง รู้สึกไหมเนี่ยสิ่งที่อยู่รับรู้ที่ปลายเท้าคือพลังงานของวิญญาณที่มันอยู่ในตัวเรามันทำให้เราป่วยและไม่รู้จักหายอ้างว่าหลวงปู่เส จับและหาย จับมือหมอเลย มันก็จะวิ่งลงที่ปลายเท้าอีกรู้สึกยังนั่นคือผี ที่ทำให้ร่างกายเราแย่อยู่แบบนี้เอามือออกก็จะหาย หายไหม
ใช่
หนูกำรูปหมอดิมันก็จะไปกำรูปหมอ มันจะวิ่งไปแล้วไปยังไปไหมนั่นแหละคือวิญญาณอยู่ในตัวหนูถึงทำให้ร่างกายหนูแย่อยู่แบบนี้ เข้าใจไหมเอารูปออกมันก็จะหาย หายไหมหมอจับแค่เส้นผมหนูอะมันก็ไปแล้วไปยัง ไปไหมฮะนี่แบบมันมีวิญญาณอยู่ตัวน้องเยอะมากเลย
อันนี้ผมกำลังอ่านจากทางเพจขออยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return
Return ค่ะ
นะครับนี่เขาเขียนนะฮะการโม้โอ้อวดสรรพคุณการรักษาที่ผิดสร้างความงมงายความเชื่อแบบผิดๆนะฮะยกตนข่มคนอื่นนะทั้งที่ตัวในปลาเองเนี่ยมีพฤติกรรมเช่นเดียวกันในปลาเนี่ยนะ สอนคนให้ยึดในคำสอนของผู้ศาสนาไม่ให้คนงมงายไม่เชื่อในพูดผีปีศาจสิ่งเร้นลับหรือแม้กระทั่งต่อต้านการตั้งศาลแต่วันนี้ในปลาเองทำหมดย้อนแย้งกับคำพูดตัวเองทั้งนั้น
ก็คือคนเราอะพูดได้แต่ไม่มีหลักฐานก็พูดได้
อย่างเงี้ยมีองค์ไหมอะอย่างงี้มีองค์ไหม
มีองค์ชาติอย่างเดียวพี่
คุณที่พูดเก่งๆนะ
ไม่ได้เก่ง
ก่อน5 ปีก่อนคุณไม่เห็นพูดเก่งขนาดนี้เลย
ผมพูดความจริงพี่คนพูดความจริงไม่กลัวอะไรอยู่แล้วครับ
อย่างคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มาบอกว่า เรื่องผีสาง ไม่ใช่เรื่องจริงโอ้ยมันโกหกมางู้นงี้แต่ตัวคุณเองไปไหนก็หาวอดวอดหาวอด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 หาวอดวอดแล้วคุณไปหาวอย่างเงี้ย
แต่ผม
ไปชี้จุดศพตายอย่างเงี้ยใครตายที่ไหนคุณหาวอยู่ตรงนี้ต่อตายตรงนี้แล้วองค์ที่ว่าลงที่หาวหาวนี่คืออะไร
ไม่มีครับ
การเปิดกิจการโดยไม่ถูกกฎหมายแต่รับรักษามีหลักฐานและพยานบุคคล มีการใช้ยาฉีดยาโดยบุคคลที่ไม่ใช่แพทย์จนเกิดมีผู้เสียหายบางรายถึงชีวิตในเวลาต่อมาเปิดกลุ่มกับเพื่อนชักชวนกันเข้ารับข่าวสารที่ผิดๆโฆษณาชวนเชื่อไม่มีการรองรับจากหน่วยงานของแพทย์หรือสาธารณสุขมีรายได้จากการเปิดกิจการแบบผิดกฎหมายแต่ไม่เคยเสียภาษีรายได้เลยในบริเวณบ้านของนายปลาที่เปิดการรักษามีบุคคลร้องเรียนเรื่องการทำร้ายร่างกาย มีบุคคลร้องเรียนเรื่องการทำร้ายร่างกายมีการล่ามผู้ป่วยโหคุณเยอะแยะมากมายเนี่ยเขายาวมากเลยนะเขาบอกคุณเคยพูดว่าเมียคุณเนี่ยเป็นหมอศัลยกรรม
พี่ครับผมมาที่ศัลยกรรมเพราะว่าเขาไปฉีดหน้าเพื่อนกับวันเนี้ยก็ผมพูดผิดตรงไหนอ่ะเพราะเขาฉีดพวกเนี้ย
คุณก็เลยบอกว่าเขาเป็นหมอศัลยกรรมแต่คำว่าเป็นหมอศัลยกรรมเนี่ย มันอาจจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้หรือเปล่า
พี่มันจะเข้าใจผิดได้ไงเขาเองอ่ะ
คนเข้าใจผิดอย่างเงี้ยอ่ะ
ผมว่าไม่น่าเข้าใจผิดว่า
เข้าใจผิดสิ
ผมพูดเฉพาะในกลุ่มของผม
อ๋อเป็นเนื้อ
พี่จับได้ครับมันเคลื่อนได้ครับได้ครับ
อุ้ยต้องไปหาหมอนะ
ไปหาหมอยัง
ก็เมียเป็นหมออยู่แล้วไปหาทำไมพี่
เมียเขาเป็นหมอ
เมียไม่รักษา
เมียรู้ไม่เป็นไรไม่เป็นอะไร
ไม่ได้เป็น
ไม่เป็นไรพี่ก็เป็นแบบนี้ก็เป็นหมอปลาคนเดิม
เป็นหมอ
เป็นหมอผีเหมือนกัน
ภรรยาเป็นหมออะไร
หมอศัลยกรรมครับ
ทำศัลยกรรมเลย
ทำความสวยความงาม
ใช่ครับยาผมครับ
อ๋อ
คือจดทะเบียนกันแล้ว
นี่
แต่ตอนนี้ที่บ้านก็คือเมื่อผมมีแฟนอ่ะแฟนเขาเป็นหมอวิทยาศาสตร์ ตอนนี้คือเราใช้ทั้งสองศาสตร์ทั้งสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็สิ่งที่มองเห็นมาช่วยกันนะครับพี่
โอ้เหรอรู้จักหมอปลามารู้จักกันได้ยังไงฮะ
คือที่บ้านนะคะดูทีวีแล้วก็ดูพี่เขาที่เป็นมือปราบเนี้ยค่ะแล้วหนูไม่ชอบด้านนี้แล้วก็ไม่มีความเชื่อด้านนี้
เพราะเราทำงานศาสตร์ของเราด้วย
ด้านหนึ่ง
เพราะเราทำงานศาสตร์ของเราด้วย
ด้านหนึ่งด้านหนึ่งด้านหนึ่ง
ที่มันเป็นเหตุและผลแต่ของเขานี่แบบ
งานเขายุ่งอ่ะพี่กนกตอนนั้นเพิ่งรู้ทีหลังว่างานเขายุ่งอ่ะ
คุณน้ำฟ้าทำงานเลยนะ
ก่อนเขาเปิดคลินิกเสริมความงามด้วย
อ๋อ
เยอะครับแล้วก็ผ่าตัดเขาจบเฉพาะทางเกี่ยวกับการผ่าตัดเขาเปิดคลินิกเสริมความงามด้วยก็ผ่าตัดเขาจบเฉพาะทางเกี่ยวกับการผ่าตัดการผ่าตัดการผ่าตัดแฟนเขาเป็นหมอวิทยาศาสตร์แฟนเขาเป็นหมอวิทยาศาสตร์แฟนเขาเป็นหมอวิทยาศาสตร์เขาช่วยเหลือคนเหมือนผมเขาช่วยเหลือคนเหมือนผม คือมันจบตรงนั้นนะพี่ มีดาราหลายคนนะครับตอนนั้นเขาว่าจีบ แฟนผมเยอะแต่แฟนผมไม่ยุ่งกับใคร
จุดที่คุณน้ำฟ้ายินยอมเป็นแฟนเนี่ยเอาอะไรเป็นจุดวัดเนี่ยและยอมเป็นแฟน
ที่เขาพูดมาในตัวหนังสือที่ผ่านตัวอักษร
เราสัมผัสได้
มันชัดเจนมากแล้วผู้ชายคนนี้แบบน่ารักมากน่ารักมากน่ารักมาก
แล้วทุกวันนี้เวลาหมอปลา ไปช่วยคนที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยไปด้วยกันไหมคะ
ไปด้วยกันค่ะ
ก็คือแต่ก็เอายาทางวิทยาศาสตร์ไปด้วยถ้าเจอใครข้างทางเราก็สามารถช่วยเหลือเขาได้พี่ คือความเป็นหมอของเขาก็คือยังเป็นหมออยู่ตลอด
คุณไปฉีดยาให้กับคนไข้จริงหรือเปล่าที่อยู่ในบ้านหมอปลา
หนูไม่ได้ฉีดค่ะเขามาหาหนูที่บ้าน
เขาบอกว่าคุณไปให้น้ำกงน้ำเกลือไปลงเข็ม
ก็เขาเล่าว่าพี่
อันนั้นภาพถอดนะคะ
นี่คุณทำอะไรนะ
อ๋ออันนี้ของป้าหนูเอง
แล้วเมื่อก่อนคุณเป็นหมอมาจริงๆเหรอ คุณเป็นหมอไหมไม่ได้เป็น
ไม่ค่ะ
ยืนยันไม่ได้เป็นนะ
ไม่ค่ะ
เอาละครั้งหนึ่งที่ออกเคยออกมาพูดเป็นหมอนี่
ผมพูดเองผมให้เกียรติ <coughs> ว่าแกอยู่ที่คลินิกอะครับ
คุณไม่เรียกเขาหมอคน
เพราะเราเรียกเมียเราอะ
ได้ไง
เราเรียกเมียเราอะก็เราเรียกเมียไม่เรียกคนอื่นนะพี่
คุณเรียกหมอหมอหมอฟ้าคนก็เลยคิดว่าคุณเป็นหมอไม่ฉีดให้ผัวคุณบ้างเนี่ย
โอ้ยฉีดทำไมพี่
จะได้ขาวๆหน่อย
โอ้ยไม่ต้องขาวพี่ผมเกิดจากสวรรค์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 
ไม่แค่นี้ก็หล่อพอแล้วค่ะไม่เป็นไร
ในกรณีที่บ้านหมอปลานะครับไม่เคยมีการ ให้น้ำกงน้ำเกลือฉีดยาให้คนป่วย เอาเข็มออกมี
แน่นอนค่ะ เพราะว่านั้นเขาไม่ออกเลือดมันย้อนอยู่อย่างนี้แล้วใครออกเขาก็เดินหนีกัน
แต่ว่าเขาปักมาเองเหรอ
ไม่ค่ะเขามาทั้งสายน้ำเกลือเลย
เขามาทั้งสายน้ำเกลือปักมาก่อนอยู่แล้ว
ต้องถามมูลนิธิหลายหลายหลายมูลนิธิเลยค่ะมีเป็นพยานให้ได้ด้วย
แล้วคุณก็ดึงออก
ไม่ทุกคนไปนะคะ
แต่ว่าไอ้ที่เสียบอะไรนี้ไม่เคย
เจอใครข้างทางเราก็สามารถช่วยเหลือเขาได้พี่ คือความเป็นหมอของเขาก็คือยังเป็นหมออยู่ตลอด พี่เห็นไหมแม้กระทั่งเราไปที่ไหนก็ต้องมีกระปุกยา ยาเข็มยาฉีดแม้กระทั่งสายน้ำเกลือไปที่ไหนก็ต้องมีกระปุกยา ยาเข็มยาฉีดแม้กระทั่งสายน้ำเกลือ
ช่วยทั้งสองศาสตร์เลย
ทั้งสองศาสตร์พี่ครับแม้ตอนเขาป่วยอ่ะ เขาบอกว่าผมบอกว่าผมเดี๋ยวผมจะไปด้วยเขาบอกว่าไม่ต้องไปหรอกถ้าผมไปก็มีคนช่วยเหลือคนไงถามว่าไปตรงนั้นผมช่วยเหลือได้ไหมก็ช่วยเหลือไม่ได้เพราะมันเป็นทางวิทยาศาสตร์
แต่ถ้าเกิดหมออยู่เนี่ยยังช่วย
เหลือคนได้ แล้วแบ่งเงินไปให้เขาได้ ผมว่าไม่น่าเข้าใจผิดว่า
เข้าใจผิดสิ
ผมพูดเฉพาะในกลุ่มของผม
อุ้ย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 และอะไรไอ้ดูดซับคืออะไร
ไอ้ดูดซับยังไม่รู้เรื่องเลย
เขาบอกคุณเอาอะไรนะเหมือนกับเป็นแม่เหล็ก
ใบเงินใบทองใบขนุนใบโคนใบวาสนาดอกดาวเรืองกาวราเทคแม่เหล็กดูดขนาดเล็กกับขนาดใหญ่พอติดเสร็จนะครับก็เอาไอ้แม่เหล็กดูดลูกใหญ่นะครับเอาเชือกหรือว่าตะปูครับมาตอกแฝนไว้ในบริเวณบ้านครับหรือสถานที่ที่เราประกอบธุรกิจครับ ส่วนลูกเล็กนะครับพี่ไปจ้างเขาเคลือบเอาไปเรียกไปก่อพระเอามาพกติดตามตัวพี่ไว้นะครับปกติไอ้แม่เหล็กตัวเนี้ยมันจะต้องดูดโลหะดูดเหล็กครับแต่ทีเนี้ยเราไปแกล้งวงจรของพวกมันใหม่ครับเราให้มันดูดเงินดูดทองดูดวาสนาเข้ามาในบ้านส่วนใบวาสนาครับตอนที่พี่ขยี้ครับให้พี่พูดคำว่าเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยครับตัวที่ผมอธิบายให้พี่กลับไปทำนี่นะครับ มันก็มาจากหลักคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละครับธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมานะครับ 84,000 พระธรรมขันธ์นี่นะครับมันแปลว่าธรรมชาติครับ
เอาแม่เหล็กไปผสมกับสมุนไพรเขียวๆ
ที่ไม่ใช่ครับ
มาดูดซับดูดอะไร
ไม่เกี่ยวเลยครับอันนี้ถ้าใครเข้าใจหลักของศาสนาจะรู้เลยว่าธรรมะมันแปลว่าธรรมชาติและบางครั้งเนี่ยการที่จะหลอกคนเนี่ยการที่จะหลอกคนเนี่ยการที่จะหลอกคนเนี่ยเราต้องมีกุศโลบายอย่างหนึ่งคือไอ้คนที่ไม่เข้าใจอ่ะคือไม่ได้ศึกษาเรื่องธรรมะ
ใช่
บอกเธอไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ
เรื่องเหนือธรรมชาติที่พิสูจน์ไม่ได้ผมไม่เชื่อครับที่พิสูจน์ไม่ได้ผมไม่เชื่อครับ
ที่เมื่อปีที่ผ่านมาเขาไปไหว้พญานาคกันเธอเชื่อไหม
ผมไม่เชื่อ
อ่ะทำไมอ่ะ
พี่เคยเห็นพญานาคปะล่ะ พี่เคยเห็นพญานาคปะล่ะ พี่ก็เห็นแค่ความฝันแล้วพี่ก็มโนกันมาเองอ่ะ
ไม่แต่ที่เขาบอกพิสูจน์ว่ามันมีแบบอะไรวิ่งใต้ผิวน้ำ
ตาม
ก็มีปลาดิพี่
ไม่ตามพุทธประวัติก็มีพูดถึงพญานาคนะเขาพูดถึงนะ
แล้วพี่เคยเจอ
ก็มันเรา
ก็มันก็มีคนเคยเจอแต่แกไม่เคยเจอ
หน้าบ้านนะครับที่เขาชอบเอาพวกรูปสิงสารสัตว์มาตั้งไว้หน้าบ้านให้พี่กลับไปแก้เคล็ดไปนะครับถ้าบ้านตรงข้ามครับเขาแฝงคุดไหมครับหรือว่าตรงกับธนาคารที่เป็นตาคุดหรือหลักกิโลเมตรที่มีคุดติดไหมครับให้พี่ครับไปหากรรไกรตัดผ้าหรือตัดกระดาษมาแฝงไว้หน้าบ้าน เพราะว่าคุดมันจะกลัวกรรไกรครับกรรไกรจะตัดปีกไหมครับมันก็จะบินกันไม่ได้ก็จะเกิดโชคลาภไปครับถ้าบ้านตรงข้ามกับพี่ครับเขาเอารูปสิงห์ครับมาตั้งไว้หน้าบ้านเขาเนี่ยให้พี่ครับกลับไปหารูปสิงห์ของเขาเลยครับมาตั้งไว้หน้าบ้านพี่แต่สิงห์ของพี่จะต้องเป็นสิงห์ตัวขนาดเล็กๆครับเอามาตั้งไว้ได้2ตัวพอครับ เดี๋ยวไอ้สิงห์ตัวใหญ่บ้านตรงข้ามมันเห็นครับมันนึกว่าลูกมันครับมันก็จะนมไม้ลูกกินครับพี่ก็จะเกิดโชคลาภไปครับพี่ครับผมให้พี่ดูตัวอย่างบ้านหนึ่งหลังครับบ้านหลังนี้คือบ้านจริงครับบ้านเสียเล็กเมื่อก่อนเจ้าของบ้านรวยมากแต่เจ้าของบ้านครับไปเสียทีพระ หล่อขายนกอินทรีมาตัวครับที่ตั้งบนหลังคาบ้านที่ผมวงกลมไว้นกมันอยู่สูงกว่าบ้านมันอยู่เหนือบ้านหรอครับมันก็เหยียบหัวเราลงดินครับ หมดไปเป็นพันล้านครับ ตอนนี้ทุบทิ้งแม่งไปแล้วฮะพอทุบทิ้งเสร็จแกก็ดีขึ้นทันทีครับ ที่พิสูจน์ไม่ได้ผมไม่เชื่อครับ
บ้านของแกเลี้ยงวัวนมไว้ครับแต่เอาสิงไปตั้งไว้หน้าบ้านสิงแม่งก็แดกวัวทุกเดือนครับ
เห็นมีคนเพิ่งมาตั้งตรงข้ามบ้านพอดีอะค่ะเป็นสิงแล้วก็มีอะไรอยู่ในป่าไม่รู้เหมือนกันเพิ่งจะเห็นเมื่อสัปดาห์นี้
แล้วก็สิงตัวเล็กมาตั้ง
ที่พิสูจน์ไม่ได้ผมไม่เชื่อครับ
เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
ค่ะ
เจ๊ว่า
หน้าบ้านเขามีรูป
รูปไปนะ บ้านใครบ้านเจ๊เองใช่ไหม อ๋อเขาไปลงฆ่าสัตว์ เจ๊เอารูปยักษ์มาตั้งไว้หน้าบ้านเจ๊ดิ แต่เขาเอารูปหมูตั้งไว้ใช่ไหม เจ๊เอารูปยักษ์ไง ไปหารูปยักษ์ครับไปหารูปยักษ์ครับไปหารูปยักษ์ครับ
มโนกันมาเองอ่ะ
ไม่ตามพุทธประวัติก็มีพูดถึงพญานาคนะเขาพูดถึงนะ
แล้วพี่ใครเคยเจอ
เพราะว่าครุฑมาจากวัวกันไกลครับกันไกลจะตัดปีกนะครับมันก็จะบินกันไม่ได้เรื่องจริงครับ
แต่ผมยังเชื่อว่าพญานาคไม่มีจริงเพราะ ไม่เคยโจทย์ตัวเป็นนะพี่
เจ๊เอารูปยักษ์มาตั้งไว้หน้าบ้านเจ๊ดิเจ๊เอารูปยักษ์ไงยักษ์มันแดกหมูหมดเลยยักษ์มันแดกหมูหมดเลย
ถ้ามันมีจริงก็ต้องเอาพญานาคมาใส่โหลไว้พี่ดูดิพี่มีไหมพี่ก็เป็นแค่จินตนาการกันเองมันเป็นเรื่องปัญญาอ่อน
คุณเชื่อในสิ่งที่บางอย่างที่มองไม่เห็นแต่คุณเชื่อมันมีจริงเช่นอะไรบ้าง
อย่างเช่นไอ้เรื่องวิญญาณผมเชื่อไอ้เรื่องวิญญาณผมเชื่อ
ใช่
อ้าวอ้าวอ้าว
ตอบเร็วเร็วตอบเร็วเร็วตอบคำถามอะไรของมึง
อย่าทะเลาะกัน
พญานาคมีจริงป่ะผมก็ยังไม่เคยเห็นเพราะยังไม่มีใครเอาใส่ดองมาให้ผมดู
เดี๋ยว
แล้วเชื่อเรื่องของวิญญาณไหม
จะไปไหว้ผีไหว้สางไหว้เทวดาผมไม่เชื่อเพราะไงครับแต่ที่พิสูจน์ไม่ได้ผมไม่เชื่อครับ
ส่วนตัวของหมอปลานี่นับถือเทพอะไร
ผมนับถือศาสนาพุทธครับ
มีพระพุทธรูป มีองค์ฤาษี
พระชีวกะแล้วก็นี่มีสายสิญจน์ด้วยนะคะ
มีสายสิญจน์
โดยรอบเลย
พี่ยังเทพพวกนี้ผมพูดเลยว่าไม่มีของผมแม้แต่องค์เดียว
มีพระพุทธรูป มีองค์ฤาษี
พระชีวกะพระชีวกะพระชีวกะ
ยาตัวเนี้ยปูชีวกโกมารภัจเนี่ยเป็นคนเอามาให้แต่ที่พิสูจน์ไม่ได้ผมไม่เชื่อครับพี่ยังเทพพวกนี้ผมพูดเลยว่าไม่มีของผมแม้แต่องค์เดียว
อ้าว
ไม่ใช่ของผมเลย
แล้วอยู่ในบ้านคุณหมอ
เขาเอามาวางไว้เลยเขาไม่เอากลับไป
ค่ะ
ผมนับถือรักกับพระซองของพระพุทธเจ้าครับ
นับถือธรรมะคำสอน
ผมไม่ได้นับถือปูนป่านพี่มาพี่บางคนเนี่ยมันนับถือปูนป่านไงพอมันกล้าปูนป่านเสร็จมันกล้าไปทำเหลวต่อผมนับถือรักกับพระซองของพระพุทธเจ้าครับ
นับถือธรรมะคำสอน
ผมไม่ได้นับถือปูนป่านแต่ผมนับถือรักคำสอนและผมมาปฏิบัติ
ค่ะ
พี่มาพี่บางคนเนี่ยมันนับถือปูนป่านไงพอมันกล้าปูนป่านเสร็จมันกล้าไปทำเหลวต่อแล้วคนนับถือปูนป่านนั่นนะ แต่ถ้าคนนับถือธรรมะ มารต่อธรรมะที่พระอาจารย์สอนเนี่ยมาปฏิบัติไง
ตัวคุณเองเนี่ยมีการรักษาคนโดยที่ไม่มีใบอนุญาต
ครับ สมมุติอ่ะขอโทษนะสมมติพี่หนุ่มอ่ะไปเจอคนกำลังเขาเรียกว่าประสบอุบัติเหตุอ่ะ แล้วเขาเจ็บปวดเนี่ย
ช่วยสิ
ก็เหมือนกันนะครับอย่างวันนี้ก่อนที่จะมารายการพี่เนี่ยมาหาผมคนหนึ่งเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองผมก็เถียงแกว่าแกบอกว่าแกโดนผีเข้าผมว่ามันไม่ใช่มะเร็งต่อมน้ำเหลืองคุณต้องไปหาหมอวิทยาศาสตร์ก็ไล่กลับไปหาหมอวิทยาศาสตร์
มีไหมคุณไปรักษาคนที่เป็นมะเร็งคนที่เป็นโรคตับคนเป็นนู่นนี่คุณรักษาไหม
เราจะแนะนำไปโรงพยาบาลครับ
หลายคนครับเคยได้รูปผมไปแล้วสามารถรักษาคนได้ครับและตอนนี้มีนายแพทย์หลายโรงพยาบาลมากครับเอารูปเหล่านี้ไปรักษาคนป่วยครับ
เจ็บตรงไหนคือปิดตรงนั้นครับ
เอารูปคุณหมอปิดตรงที่เจ็บอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเดือนหนึ่งผมใช้ลูกเป็นแสนใบครับเดือนหนึ่งผมใช้ลูกเป็นแสนใบครับ
โอ้โห
ปวดฟันเนี่ยไม่เกิน15 นาที
15 นาที
พอปิดปั๊บมันจะเห็นผลเลยพี่นนท์ฮะ คือเจ็บแข้งเจ็บขาปวดหัวปวดท้องปวดฟันปวดเอวปวดหลังปวดประจำเดือนใช่ไหมหมดถ้าคือเกี่ยวข้องกับการปวดอะรูตรงนี้ใช่ไหมหมด ที่ผมบอกแหละนายแพทย์ร้านโรงพยาบาลตกใจ อะไร รูปกระดาษจะรักษาของไหนเขาเรียกว่าไอ้รูปเนี่ยมันเป็นยาสามัญประจำบ้านเลยพี่นกถ้าเกี่ยวกับการปวดเนี่ยใช้ได้เลย
มะเร็งอย่างเงี้ยหมอ
ใครมาหาผมเนี่ย ผมรักษาได้อย่างพี่ถามว่าเป็นโรคมะเร็งเนี่ย พี่ คนเป็นโรคมะเร็งเนี่ยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยผมรับประกัน1,000,000%ว่าผมรักษาให้
มีไหมคุณไปรักษาคนที่เป็นมะเร็งคนที่เป็นโรคตับคนเป็นนู่นนี่คุณรักษาไหม
จะแนะนำไปโรงพยาบาลครับเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวเนี่ยผมรับประกัน1,000,000%ว่าผมรักษาให้
มะเร็งเม็ดเลือดขาว
เม็ดเลือดขาวเนี่ยรับประกัน1,000,000%
เพราะเคยรักษาหายมาแล้ว
รักษาให้มันเป็นรอยขนใช่ไหมฮะรักษาให้มันเป็นรอยขนใช่ไหมฮะเอาแบบที่ว่าเดินไม่ได้บวมไตมันพังแล้วแบบเนี้ย
100% เลยเหรอคะ
รับประกัน100%ถ้าเม็ดเลือดขาวเนี่ย
หมอรักษาไงบอกหน่อยได้ไหม
พี่ผมใช้สมุนไพรคือยาตัวเดียวคือเม็ดพริกไทยนี่แหละยาตัวเนี้ยผู้ชีวโกมารภัจเนี่ยเป็นคนเอามาให้แต่ให้คาถามาผม16ตัวไปปลุกเสกยาตัวเนี้ย ยาทุกคนยาทุกโรคผมให้กินยาตัวนี้หมดเลย
ค่ะ
ยังเม็ดเลือดขาวพี่ สมมุติว่าคุณทานยาไปมาตั้ง20 วันเนี่ยคุณไปวัดเกล็ดเลือดเนี่ยฮะมันจะขึ้นเลยครับ
เป็นมะเร็งไม่รับมีไหมคุณไปรักษาคนที่เป็นมะเร็งคนที่เป็นโรคตับคนเป็นนู่นนี่คุณรักษาไหม
รักษาให้มันเป็นรอยขนเลยไหมฮะรักษาให้มันเป็นรอยขนเลยไหมฮะ
อ้าวอ้าวอ้าว
คือตอนนี้เล่นแบบปวดหัวตึบอะ
ปวดหัวปวดท้องปวดฟันปวดเอวปวดหลังปวดประจำเดือนเกิน15 นาทีผมรับประกัน1,000,000%ว่าผมรักษาให้
Amazing มากเลยพี่